ถึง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  เอาละครับ สวัสดีครับพวกผม Tstasak Gamer เกม Doodle God Beach ใช่ไหม ก็มันเป็นเกมฟรีฮะ ก็คือ ตามเกมฟรีแล้วก็คือมันมีพลังงานให้เราเล่นวันละสิบฮะ แล้วก็ถ้าวันไหนเราอยากเล่นก็คือ มันจะมีพลังงานแบบไม่จำกัด ซึ่งผมก็เคยเล่นจบนะ แต่เป็นเกมมือถือแบบกด เพราะว่ามันเป็นเกมแบบสนุกมาก เป็นแนวสร้างโลก ก็คือ เสียงดังเสียงดังเสียงดังตกใจ โอเคขอลดเดี๋ยวนะขอปรับเสียงก่อน โอเค เอาซาวออกไว้ ไว้ก่อน
I'll keep an eye on you.
ก็คือ เป็นเกมผมเล่นในปุ่มกดไง แล้วก็โหลดมาจากในเน็ตเอา ได้ก็สนุกอยู่ ผสมนู่นผสมนี่จนจบเกม แต่ถ้าเป็นแบบฟรีมันก็เออก็ตามสภาพเนาะถ้าเล่นฟรี แต่ถ้าเล่นแบบซื้อเงินถ้าซื้อหน่อยก็เป็น ได้พวก ดี แอล ซี มา อาจจะได้เล่นแบบผสม แบบไม่จำกัดอะไรเงี้ย โอเคลุยเลย ไม่มีเพลงแล้วมันตังหงิดตังหงิด option คีดโหมด off คีด save mode off auto ภาษาอังกฤษ โอเค อ๋อเดี๋ยวเปิดเสียง ก็ว่าอายุทำไมเสียงเสียงเบา โอเค ไปไหนก่อน เห็นไหม เนี่ยถ้าสมมติเราถ้าถ้าเราซื้อนะนี่มันจะปลดล็อก ดี แอล ซี ตรงนี้มีสามมีหลายอันอยู่ ดี แอล ซี แต่ผมเล่นจบไปแค่เดียว เล่นจบแค่เมืองนี้มั้งเมืองนี้ไม่ก็เมืองเนี้ย โอเค
In the beginning, there was only Doodle God.
เป็นดูรุ่งกอด
Doodle God created the four basic elements.
ดู รุ่งกอด มีสีธาตุ สีธาตุเบสิก
From earth, Doodle God created the planets.
จากดิน ดูรุ่งกอด
From water,
น้ำ
seas and oceans were created.
สร้างมหาสมุทร
From fire were created volcanoes
แปลมั่ว นะ ไฟ ความร้อนอะไรเนี่ยสักอย่าง
and other stuff. From air,
และ อากาศ
well, you know,
รู้ไหมอากาศ
air. But the world was still vast and deserted.
แต่ ทั้งโลกนั้น
And then Doodle God was struck with a bright idea.
เดินเข้ามา ได้ และ
Thus he saith,
ดูดิ คอร์ส
What if I combine the basic elements to create new ones?
ไฟลงดินก็จะได้เลย มันจะได้อ๋อ ผสม
And Doodle God began creating new elements.
Creative เพิ่มธาตุมาเรื่อยๆ
There is so much to combine, so much to create. So saith
สมาจุ
Doodle God.
ชูดูกอด มาวะ ดึงดึงดึง ผมบอกเลยว่าในมือถือมันน่าจะมีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมีนะมือถือน่ะ ก็คือไม่ได้เล่นนานแล้วก็คือมือถือผมห้าปีแล้วไม่เล่น น่าจะห้าปี มา อ่ะมันว่าดินกับไฟ
I'll keep an eye on you.
เอ้ยลาวาว่ะ ฟอร์มทำ อ่าฮะดู นี่เห็นไหมถ้าเล่นฟรีมันก็จะมีแบบให้เช็คอินอย่างนี้แหละ อืม thank you นี่ลาวาอันดับแรก โอเค ถ้าไฟกับน้ำอ่ะ
A prodigious discovery.
New แอลกอฮอล์เอ้ย แอลกอฮอล์ว่ะ ผสมไปเรื่อยๆเกมนี้ไม่มีอะไรมาก ผสมไปเรื่อยๆ อันนี้มันว่าทำกระจก ง่ายๆ กระจกนะ ขอ แบบนั้นนะ ขอลาวากับน้ำ
Oh, wondrous day.
สโตร ได้สองอัน เดี๋ยวเราได้ quest ละ คือกระจกใช่ไหม โอเค อันนี้เป็นพวกเมฆ อันนี้พวกหิน ต่อไป จากนั้น stone ใช่ไหม stone ถ้าต้อง water
I'll keep an eye on you.
แน่เกิดทรายแล้ว อ่า นี่ไง ทะเลทรายซาฮารา เป็นไงล่ะ อย่างสนุก เห็นไหม ได้แล้วมาแล้ว ทรายกับไฟ กระจก
Oh, wondrous day.
โอ้โห โคตรง่าย โอเค มันจะไปอยู่ตรงไหน จะพูดแถวนี้ ไอ้สัตว์ ผสมอะไรดีวะ <laughs> อันนี้คิดไม่ออก ผสมเลยวะ มันให้เกิดควัน โอเค ได้กระจกมาแล้ว ตัวนี้เหรอ ควันใช่ไหม ให้เกิดควัน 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 เอ้ย ลืมแล้ววะ ลาวากับ earth ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช้ อืม อันนี้ได้หิน โอเค อันนี้ทำไปแล้ว อืม มันต้องมาทางนี้มั้งไฟกับแอร์
I'll keep an eye on you.
Energy Energy อะไร มาสิ โอเค อันนี้ New Mission ทำอิฐ เอามา เอาเพียนมาเยอะ Energy อย่าเพิ่งไป อย่า ตอนนี้เราคือ Energy เราอย่าเพิ่งไปจับมันนะ อืม เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับก่อน ไม่อยากมีเสียงเพลงว่ะ โอเค เล่นต่อ ปิดเสียงเพลงไปละ อือฮึ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งจับ Energy ฮะ เราผสมนี้ให้เสร็จก่อน น้ำกับน้ำไม่ได้ ถ้าลมกับน้ำเป็นพายุใช่ไหม เป็นเมฆ ไม่ใช่พายุ แอร์กับแอร์ไม่ได้ ไฟกับแอร์ไปแล้ว ไฟกับแอร์เป็น เอา Energy ใส่ไปแล้ว อ่า มันจะเป็น Earth กับ Air
Very nice indeed.
นี่ ฝุ่น ฝุ่นใช่ไหม น่าจะเป็นฝุ่น โอเค Add to reward never อ่า คิดไม่ออกว่ะ ลาวาไฟกับฝุ่น
A prodigious discovery.
อ๋อ ได้ว่ะไฟกับฝุ่น กลายเป็นนี้ เรียบร้อย ไอ้บล็อกเก็ต ทำอิฐบล็อกทำอิฐบล็อกใช่ไหม อ่า stone กับ stone เป็นไฟกับ stone stone เออ ไม่อยากซื้อ แต่เสียงดังไปนะ แอบดังไปอยู่ ถ้าจะทำบล็อกใช่ไหม จะทำบล็อก ทำบล็อก ทำบล็อก เอา ขอคิดก่อน ไม่ได้เล่นนาน อย่าเพิ่งไปจับ เฮ้ย อ๋อ เอ็น เอ็นทำไปแล้ว นี่ทำไปแล้ว อ่า ไฟกับไฟ ถ้าไฟกับไฟมันไม่ได้ ไฟกับ เป็นลาวา เฮ้ย เดี๋ยวคิดอะไรออก อืม ทรายกับ stone ทรายกับหินไม่ใช่ ทรายกับน้ำ แอลกอฮอล์กับทราย แอลกอฮอล์กับนี้ ถ้าแอลกอฮอล์กับไฟมันน่าจะไม่ได้ อ๋อ energy เหมือนเดิม พลังงาน ไฟกับแอลกอฮอล์พลังงานเหมือนเดิม ขอคิดก่อน ตอนนี้เรามี น่าจะต้องจับ energy แล้ววะ กลายเป็นพายุ
Oh, wondrous day.
กลายเป็นพายุแถวนี้ เออ อ๋ออ๋อเราลืมผสมอันนี้ ดินกับน้ำ
A prodigious discovery.
เป็น ocean อือฮึ แล้วก็ ไฟกับดินเป็นลาวาใช่ไหม อ่า ไฟ ถ้าไฟกับ อันนี้เป็น
A spectacular creation.
เป็นเหล็ก อันนี้เป็นเหล็ก จะเราจะทำโคน เฮ้ย เราจะทำอันนี้ อืม Energy อย่าเพิ่งไปแตะ ถ้าแอร์กับทรายไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ อืม น้ำ เอ้ยได้ว่ะ
You've got talent.
for แคลปโคนมั้ง ซีน noซีน on noซีนปลูกไม่พืชไม่ได้ โอเค อยู่ตรงไหน ตอนเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็จะให้ปลดล็อกนะว่าใช้วันละสิบ energy โอเค ได้ตังค์เพิ่ม บล็อก เหลือแต่บล็อกเนี่ยทำยังไงวะ ลืมละ อันนี้กับน้ำ ไฟ
A prodigious discovery.
โอ้โห ได้วะ เป็นอียิปต์ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปจับ Energy ฮะ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์โอ้โห ให้กูสร้างแล้วบอเร็วไป มันจับได้หลายอย่างอยู่นะ อย่าเพิ่ง อือฮึ
A prodigious discovery.
เอ้ย ประหลอดปะ ได้ประหลอดเพิ่ม เฮ้ย เมื่อกี้ลืมดู โอเค เฮ้ย ก็ผิด อ่า อันนี้เราได้ ต่อมาก็เป็น บล็อก แล้วก็โคลน แล้วก็ฝุ่น โอ้ย ไม่ต้องหรอก เมื่อกี้ได้ประหลอดมา ประหลอดมันอยู่โซนไหนนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ประหลอดมันอยู่แถวๆเนี้ย ประหลอด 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 เนี่ย มันน่าจะอยู่แถวๆเนี้ยนะ ประหลอดอะ ไม่รู้อะ หาไม่เห็นละ เนี่ย เอ ต่อมาผสมอะไรต่อ ได้ประหลอดมาแล้ว ผสมกับน้ำ ไฟกับอันนี้ อย่าเพิ่ง เราจะไม่จับเข้าคู่กับ Energy เพราะมันจะ มันจะผสมเยอะไปเกิน น้ำกับพายุ อันนี้กับ แอร์ พายุกับนี้ไม่ได้ ไม่ได้วะ ไฟ ไฟกับไฟไม่ได้ อย่า อย่าไปลอง อย่าไปลอง อ๋อ น่าจะต้องจับคู่กับ Energy แล้ว มา ไฟกับ Energy เลย
A spectacular creation.
พลาสมา เกิดอนุภาคพลาสมา วันหนึ่งสไตล์ วินโดว์ ไหน นี่ไงพลาสมา โอ้ มีผสมแบบไหนด้วยเหรอ โอเค ต่อมา ถ้าว่า Energy ใส่ได้ใช่ไหม น้ำใส่กับ Energy ได้อะไรไหม น่าจะได้แล้ว ตัวนี้ไม่ได้ ลม Energy ใส่แล้ว ไฟ Energy ใส่แล้ว ดินกับ Energy Stone กับ Energy อ่า
<gasps> Gracious me!
เกิดใหม่วะ Electro Electro ไหนวะ อยากดู ผมอยากดู Stone นะนึกนึกเมื่อกี้น่าจะไม่ได้ดูนั้น นี่มันมี Electro อือฮึเมื่อกี้ผสมอะไรมาลืมละ Energy กับ Meta Energy กับน้ำเนาะ Energy เมื่อกี้ใส่ Energy กับนี้ ถ้าใส่ Energy กับกระจก ไม่ไม่ไม่ ทรายกับ Energy ไม่ได้ ไม่ได้ Stone Energy ไม่ได้ Energy กับ Energy ใช้ไม่ได้เหมือนกัน บล็อกไม่มีสิทธิ์ไม่มีทาง หมดแล้วใช่ไหมน่าจะหมดแล้วล่ะ Water Energy แล้วก็ Energy ไม่ได้ นี่แหละสุดท้าย คู่ สุดท้าย
You've got talent.
New ความรัก โอเค โอเค ปิดไปก่อน ความรัก ถ้าไฟกับความรัก อื
I'll keep an eye on you.
มนี่เกิดสาหร่าย นั่นไง ไม่น่ากดเลยกู มันจะผสมเยอะขึ้น ใช่ฮะ พูดไม่ผิดฮะ มันจะผสมเยอะขึ้น แล้วถ้าสมมติใส่ความรักกับไอ้ตัวนี้นะ นี่นี่อย่าบอก
A prodigious discovery.
เกิดเพิ่มขึ้น เกิดเป็นแบคทีเรีย จากนั้นถ้าแบคทีเรียผสมกับแบคทีเรีย ไม่ไม่แบคทีเรียเราเก็บไว้ก่อน อ่า ไหนวะ ลืมแล้ว ความรักกับแอร์ ความรักกับอันนี้เป็นผี
Inspirational.
นั่นไง ผสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่นะ โอ้โห ไม่ให้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เรายังไม่ได้อยากใช้ตอนนี้ <sighs> ความรักกับดิน ความรักกับทราย
<gasps> Gracious me.
เป็นเมล็ดพันธุ์ อ้าย มันเกิดเพิ่มอีกแล้ว อ๋อ มันจะตามคัดซีน โอเค เข้าใจละ อื้อหือ ไอสัตว์ ไอสัตว์เลย โอเค เมล็ดพันธุ์ เมล็ดกับ
Oh, wondrous day.
ต้นไม้ เกิดต้นไม้ เขียวชอุ่ม โอ้โห ไอสัตว์เยอะขึ้นเรื่อยๆ อ่า ถ้าต้นต้นไม้อยู่ในนี้ไม่ได้ นี่เลยใส่ไปก่อน
Very nice indeed.
ซัฟเฟอร์ซันเฟอร์กับ หนอน อันนี้ซันเฟอร์ หนอนไม่ขึ้นใช่ไหม ซันเฟอร์ แล้วถ้าซันเฟอร์กับไฟไม่ได้ ถ้าซันเฟอร์กับใส่ในดิน ซันเฟอร์ใช้อะไรวะลืมแล้ว ซันเฟอร์ต้องผสมน้ำ <laughs> แอลกอฮอล์ซันเฟอร์ผสมแอลกอฮอล์ เออ อันนี้ ghost ผีเนาะ อือฮึไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย
A spectacular creation.
อ่าสปีชีส์ใหม่ เนี่ยตอนนี้ก็คือเรา มันจะบังคับให้เราเนี่ยมาถึงช่วงนี้มันจะบังคับให้เรา ผสมได้วันละสิบ สิบ สิบครั้งนี่เห็นไหมเห็นตัวเลขถ้าจะได้อยากได้เพิ่มก็ต้องซื้อเอา กี่พลัง เนี่ย infinity หนึ่งพันห้าร้อยถ้าอยากได้ก็ซื้อเพิ่มเลย นี่ศูนย์จุดสี่เก้า พันห้า พันห้าน่ะ ไม่มีตังค์หรอก อืม ต่อมาใช่ไหม ต่อมาผสมอะไรต่อคิดไม่ออกแล้วอ่ะนี่มัน หลากหลายฮะไปได้อีกเรื่อยๆมันจะเป็นเก้าช่อง ขอคิดก่อน Energy ผีมีพลังงาน ถ้าต้นไม้มีพลังงานไม่ได้ อืมอ่าคิดไม่ออกละ ขอเวลาคิดก่อนนะแป๊บนึง อืม
Incredible.
ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว คนเมา มันต้องสร้างคนขึ้นมาก่อนอ่ะ ฮิวแมน อื
Inspirational.
มโหย เรียบร้อย คืออะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องสร้างคนมาถึงจะสร้างคนเมาได้
Very nice indeed.
เป็นปลา เป็นสัตว์มาแล้วหนึ่ง โอเค <laughs> นั่นไง สร้างเยอะขึ้น ปลาเก็บไว้ ต่อมาเป็นตัวนี้
We have breakthrough.
เป็นหนอน เฮ้ย หนอนกับอันนี้ไม่ได้ แมลงกับไม่ได้วะ อืม อืม โอเค น่าจะได้เท่านี้ก่อนอะ เพราะว่า คลิปนี้น่าจะพอเท่านี้นะ เพราะว่ามันได้ไปได้เรื่อยๆอะ แล้วก็นี่ได้ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แหละ เล่นมาแป๊บเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห รัวๆ อัปโหลด อัปโหลดไปยัง save อ่ะ save Steam เฮ้ย ใจเย็น เห็นไหม อืม อืม โอ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ พอไปเพียงนี้ก่อนนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปผมต่อไปด้วย สำหรับคลิปนี้ ไม่น่าจะได้ทำต่อแหละ มันได้เรื่อยๆเล่นอ่ะ มันเพลินๆ ไม่เล่นไว้ค่าเวลา เกมฟรีและจาก Steam โอเค ไปแล้วจุ๊บๆ สำหรับคลิปนี้ กินข้าว ออกทางไหนวะ กดกลับ กดกลับเลย พอแล้ว อุ้ย กดผิด ออก ออกครับ ออก ออกอย่างเดียว ขอบคุณครับ